สวัสดีเช้าวันพิเศษ สองจุดสอง วันนี้แน่นอนทุกแพลตฟอร์มทางออนไลน์ก็ต้องมีโปรโมชั่นและใช่ค่ะ ทาง Rosegold ของเราก็ไม่พลาด ไปดูกันไวๆเลย ใครที่กำลังติดตามน้ำพร้าวคนนี้อยู่ขออย่าได้พลาดโปร สองจุดสอง วันนี้นะคะ วันนี้เรามาหน้าสดให้เห็นเห็นกันไปเลยจะได้เป็นหลักฐานเก็บไว้ด้วย เดี๋ยวคนบอกมึงก็สดทุกวันนั่นแหละไอ้พร้าวก็จริงอะเดี๋ยวมาทาครีมโชว์กันก่อน ตัวแรก Secret Forest หน้าที่ได้หลังจากทาครีมและกันแดดเรียบร้อยแล้วเหลือทาแป้งนะคะ
แล้วก็ตามด้วยการทาแป้งอันนี้แป้งนี้แนะนำเลยค่ะสำหรับคนเป็นสิวคือดีมากเป็นแป้งเดียวที่เราใช้ได้ และหน้าที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็เรามันไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าไง เพราะว่าเราเป็นสิวไง ทีนี้ทำไงอะเราก็ต้องรักษาสิวก่อน
แล้วจะมีครีมอะไรที่เอาเราอยู่ตอนนี้ล่ะ นอกจาก Secret Forest Cream
ครีมเนื้อบางเบาที่บำรุงลึกถึงชั้นรากผิว ครีมเนื้อ water ที่ไม่ได้บำรุงแค่ชั้นพื้นผิวแต่บำรุงถึงชั้นรากผิว และแน่นอนว่าการบำรุงถึงชั้นรากผิวไม่ได้ใช้เวลาเพียงวันสองวัน โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวมานานนับสิบปีอย่างเรา ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่นิดแหละ น่าจะนาน แต่ทุกๆอย่างมันก็พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนเราหลงรักยิ่งได้ใช้คู่กับเซรั่มที่ผลิตจากฝรั่งเศสและทานคอลลาเจนสักนะที่ผลิตในญี่ปุ่น เมื่อสามตัวนี้รวมกันแน่นอนอนาคตของเรา ผิวใสแน่นอนค่ะ
เข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นที่ตั้งแต่เปิดแบรนด์มาก็ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน แต่เกิดขึ้นในวันที่สองเดือนสองเท่านั้น นั่นก็คือ ภายในวันนี้เมื่อคุณสั่งซื้อสินค้า สาม ชิ้นนี้ Secret Forest Cream ครีมที่บำรุงลึกถึงชั้นรากผิวไม่ว่าคุณเป็นสิวเป็นฝ้าจัดการได้หมด กระและจุดด่างดำด้วยนะ หรือจะเป็น Leoxy Serum เซรั่มที่มาดามแป้งเลือก ความหย่อนคล้อยของผิวผิวไม่เรียบเนียนฝ้ากระ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากผิวขาดออกซิเจน เซรั่มตัวนี้จะเข้าไปเติมเต็มออกซิเจนให้กับคุณทำให้ผิวนุ่มสวยเรียบเนียนและผิวเด็กขึ้น หรือจะเป็นซาคานะคอลลาเจนเอ็กเทนอาหารผิวเดียวที่แม่ชมพู่อารยาเป็นคนเลือก แม่บอกว่าไม่ดีจริงแม่ไม่เลือกหรอกนะ ซื้อหนึ่งแถมเยลลี่หนึ่งซองมีสิบชิ้น ซื้อสองแถมเยลลี่สองซองได้ยี่สิบชิ้น ซื้อสามแถมเยลลี่สามซองได้สามสิบชิ้น เยลลี่ที่ได้อะไม่ได้เยลลี่กะโหลกกะลานะเป็นเยลลี่แหล่งรวมวิตามิน เป็นเยลลี่ที่อร่อยและมีประโยชน์ที่ค้นสูตรมากว่าสองปี เพื่อแจกไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย คือเยลลี่ทั่วไปอะจะทำมาจากเนื้อสัตว์หนังสัตว์ใช่ไหมคะ แต่เยลลี่ที่โรสโกนำมาแจกลูกค้าที่สั่งซื้อในวันนี้ เป็นเยลลี่ที่รวมวิตามิน และมีส่วนผสมของคอลลาเจนที่ทำมาจากแครอท คอลลาเจนที่ทำมาจากแครอทไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะสิ เพราะนี่ถือเป็นเรื่องใหม่ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ และใช่แล้วค่ะ ไม่แตกต่างโรสโกไม่มีวันทำมาแน่นอน เป็นเยลลี่วีแกนที่คนไม่ทานเนื้อสัตว์ก็สามารถทานได้ สบายสบายเยล ยลลี่ก็ต้องเคี้ยวอร่อย และเยลลี่ที่ Rosegold ก็มีประโยชน์ ถูกคิดค้นสูตรด้วยผู้เชี่ยวชาญเกาหลีเลยนะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนอกจากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ Rosegold ถึงจะได้เป็นของแถมทำมาอย่างพิถีพิถันแต่เพื่อนำมาแจกและตอบแทนให้กับลูกค้ารวมถึง partner ใครแอบดูเราอยู่ ใครติดตามเราอยู่ หรือจะเพิ่งเคยมาดูวันนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ ไว้ค่อยซื้อวันหลังละกัน ฉันรอดูเธออยู่นางน้ำพร้าว หน้าเธอยังไม่ได้สวยเลยเธอจะมาขายอะไรคะ เอานี่มันดีจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ แล้วจะรอให้เราสวยอยู่คนเดียวเหรอ ถ้าวันนั้นที่เราสวยขึ้นมาแล้วจะมาอยากได้เยลลี่เนี้ย มันไม่ได้แล้วปะเขาแจกแค่ สองจุดสอง เนี่ย เดี๋ยวฉันค่อยไปขอเธอทีหลังละกัน ได้ที่ไหนล่ะ นี่ก็ยังไม่ได้ลองเลย เป็น partner ไม่ใช่ว่าจะได้ลองก่อนใครนะคะ partner ก็ต้องสั่งของวันนี้เหมือนกันถึงจะได้ ไม่ได้เหลือ ไม่ได้เกินด้วยนะ สั่งกี่ชิ้นก็ได้เท่านั้นแหละ แล้วจะรออะไรแล้วมาซื้อ แอะยัง ยังอีก นี่พูดมาเยอะแล้วนะ ดูหน้าน้ำพร้าวสิคะ ดูตาน้ำพร้าวนี่ แล้วกดสั่งเลย